ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอใน TikTok เนาะสำหรับใครที่มียอดวิวน้อยนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปช่วยเปิดการมองเห็นของคลิปวิดีโอได้เลยนะคะอ่ะเว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็คือ Spesmm นั่นเองเนาะวิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะหรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าคลิปได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลย ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยนะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย แต่ถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานโดยบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดวิวก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นอันแรกแบบนี้เลยเนาะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนนะกลับไป copy link คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะคะ ก็คือโพสต์นี้นะ เพราะว่ามีแค่ เจ็ดสิบสาม นะคะ ก็ copy link ตรงนี้ได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวางใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เราจะลอง หนึ่งพัน นะคะ อ่ะ ใช้เวลาเฉลี่ยแค่ หนึ่ง นาทีเอง ค่าใช้จ่ายแค่ สอง บาทเองนะคะ ต่อยอด หนึ่งพัน เนาะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ สำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม เลือกหมวดหมู่ข้างบนนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ ต่อมานะคะ ในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินก็มีให้เลือกถึง สาม ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code Wallet ทุกธนาคารนะคะ เติมขั้นต่ำ สิบ บาทเลย สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะ ช่องทางที่สอง ซองอังเปา Wallet เนาะ เติมขั้นต่ำ สิบ บาท สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งเช่นกันนะคะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ True Money Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทขึ้นไปได้เลย เมื่อเราใส่ยอดเงินเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้เราแบบนี้อัตโนมัติเลยนะ ต่อมาในส่วนของบริการก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็รวบรวมทั้งราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยแจ้งให้นะคะ สามารถที่จะเข้ามาเช็คกันได้เลยนะ และในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยเนาะ ก็จะมีรหัสนะคะ เอาไว้แจ้งปัญหาออเดอร์ของตนเองเนาะ เวลาออเดอร์ล่าช้าก็สามารถที่จะ copy รหัสตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการและก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะ และต่อมานะคะที่ตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อที่ล่าช้านะคะ การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะคะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ การแนะนำเพื่อนเพียงแค่ copy link ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไปนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะและทั้งหมดนี้นะคะ ที่เราพูดมาก็คือหน้าต่างเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูตอนนี้ยอดวิวเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เมื่อกี้นะคะ ยอดวิวของเราอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม วิวนะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ อ่าเมื่อกี้ TikTok เรามี การบักนิดหน่อยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะยอดของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ